คำจำกัดความของปรัชนีท่านต่อไปก็คือขายเก่งถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับนี่คือปรัชนีหมายเลขสี่เห็นหน้าเขาครั้งแรกคุณเป็กกี้คุณถาคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้า
หกสิบห้าปีคือคำตอบแรกของคุณมาถามแก๊งสายสืบของเราดีกว่าคุณแอร์บอกหูหู
โอ้โห
น่ารักมาก
แม่อะ โอ้ยแต่ก็ดูเหมือนโอ้ยเท่าเท่าพลอยเหมือนกันนะเนี่ย คุณอาถ้าอย่างนั้นหนูขอทายพวกคุณอา
เอ้ยคุณ
หกสิบสองเท่าคุณพ่อค่ะ
หกสิบสองปีอันนี้เอาคุณพ่อตัวเองเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
คุณฟลอย
หกสิบแปด หกสิบแปด
หกสิบ หกสิบแปด
ดูมีอายุมากดูจากหน้าดูจากอะไรต่าง
เออ คุณซานี้ล่ะ
ไม่แน่นะ
อุ๊ยอายุ เดาเลยนะเจ็ดสิบ
ขึ้นเจ็ดเลยนี่เขาก็เลขเจ็ดเลย
เลขเจ็ดเลย เลขเจ็ดเลย
ในขณะที่คุณเป็กกี้คุณถาตอบหกสิบห้าคุณมีตัวช่วยอยู่สี่ตัวช่วย จะใช้ไหมครับ
ใช่ค่ะเอาความทรงจำค่ะ
เลือกตัวช่วยความทรงจำเรามาฟังความทรงจำของปรัชนีท่านนี้กันเลยดีกว่าครับ
เคย ขายของ ประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ขายของตอนประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าคุณมีเวลาสิบห้าวินาทีในการตัดสินใจว่าจะยืนยันคำตอบเดิมที่หกสิบห้าปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ใช่
กดเปลี่ยนคำตอบ คุณจะเปลี่ยนจากหกสิบห้าปีเป็น
เจ็ดสิบสองค่ะ
ปรัชนีหมายเลขสี่ครับคุณอายุเจ็ดสิบสองปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำชื่อจริงสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับสมพงษ์ขวัญพักครับ
คุณสมพงษ์ขวัญพักนะครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบปีครับ
เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบ นี่เก่ง
โอ้โหซานี้บอกเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
นี่ถ้าเชื่อซานี้นี่แบบได้โบนัสเลยนะฮะเอาล่ะคุณสมพงษ์
ครับผม
นะครับคุณสมพงษ์ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอะครับ
ก็ค้าขาย
ขายเก่ง
ค้าขาย
ขายอะไรอะ
ก็ขายหอมกระเทียมพริกแห้ง
โอ้สัพเพเหระเลย
หลายอย่างขายหลายอย่างอันไหนวายแล้วก็หยุด
เออ
ขายอย่างอื่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ขายอย่างอื่นต่อเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับตอนปัจจุบันนี้ขายผลไม้
โอ้โหขายที่ไหนอะฮะ
ก็ตะเวนขายตามหมู่บ้านไปเรื่อยๆ
อ๋อเวลาที่แบบเราอยู่ในหมู่บ้านเราอยู่ในบ้านแล้วแบบมีคนมาขายของ
ก็นั่งรถขับไปโฆษณาไป
อ๋ออย่างนั้นเลย
ครับผม
หอมแดงไหมครับหอมแดง
รถแห่ หอมแหงมาและเด้อ
อ๋อ ปัจจุบันมีครอบครัวแล้วมีลูกกี่คน
สอง
สองคน
ครับ
ต้องบอกว่าขายของแบบนี้ส่งลูกเรียนจบ
ครับ
ปริญญา
ปริญญาโท
โอ้ยเก่งมาก
ปริญญาโทนะครับ
มันมีลึกๆอยู่ในใจ
เออ
คือผมเกิดมาในชุมชนเล็กๆตีนเขา บ้านยี่สิบหลังคา เด็กมีไม่กี่คนเขาเลยไม่มีโรงเรียน ผมเลยไม่ได้เรียนหนังสือ
อืม
พอไม่ได้เรียนหนังสือ พอลูกเรียน ทุ่มให้ลูกเลย
ให้ลูกเรียนให้เต็มที่เลย
เออมันมีมีอะไรอยู่คาใจว่าเราหมดโอกาสไม่ได้เรียน ให้ลูกเรียน ลูกอยากเรียนเรียนไม่มีหา
อืม อืม โอ้โหนี่คือ
จบตีแล้วพ่อตีมันเกลื่อนตลาดเขาโทรเธอเอาโทรก็โทร
เออ สู้
โทรไม่มีหา
อืม
ไม่พอยืมมา
อืม
เดี๋ยวมีแล้วค่อยใช้เขา
อืม ทำเต็มที่ให้ลูกเรียนได้เต็มที่
จบ เต็มที่จบโทรแล้ว
นี่ต้องบอกว่าส่งลูกเรียนจบปริญญาโทแล้วตอนนี้ลูกประกอบอาชีพอะไร
เขาเรียกว่าเป็นติวเตอร์เหรอ
ทำงานอะไร เออเป็นติวเตอร์
เป็นติวเตอร์
อ๋อสอนแบบวิชาพิเศษอย่างนี้ให้นักเรียน
ครับ
เอ๊ะแล้วเขาชื่ออะไรอ่ะ
เอาชื่อจริงหรือชื่อปลอม ชื่อเทียม มันมีหลายชื่อครับ
อ่ะชื่อปลอมที่คุณพ่อ
ชื่อปลอมอยู่บ้านเนอะออฟ แล้วชื่อชื่อเล่นอยู่กรุงเทพมีครูกาแฟ
อ๋อ ฮะ
ครูกาแฟ
ครูกาแฟ
อะไรนะ
เดี๋ยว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 
กูกาแฟ
นี่คือคุณพ่อของครูกาแฟเหรอ
แมน เอาตัวจริงๆ
มีหน้าตอนจังหวะเมื่อกี้ร้องร้องแม่มันอะไรแวบๆมันคล้ายๆภาพมันภาพ
มันมันตื่นเวที
เพื่อนสนิทเลยฮะกับครูกาแฟ
เหรอขอบคุณ
เออ
ค่ะ
มากดูแลหน่อยนะ
อ่าฮะ
คุณพ่อ
อ่าฝากดูแล
ด้วยความเคารพนะ
ครับดูแลครูกาแฟหน่อย
ลูกคุณพ่อดูแลยากมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ขายผลไม้อยู่ใช่ไหม
ครับ
เอองั้นเรามาสาธิตการขายผลไม้สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่ะมาเลยครับเชิญครับอ่าตอนนี้ก็จำลองรถแห่ที่คุณพ่อจะไปขายของแล้วเออคุณพ่อขับรถไปอย่างนี้นะเอาเลยอ่ะเชิญท่านแรกมาเลยครับจะขายอะไรมานั่งเลย
ขายแตงโมให้หน่อยครับพ่อ
โอ้หมักแตงโมหวานเด้อเอาเสียงในฟิล์มได้เนาะ
เอาเลย
แตงโมมาจาก เออสกลมั้งเนี่ย แตงหน่วยใหญ่หวานดีเด้อหวานทุกลูกสุกดีทุกหน่วยขายถึกๆผู้ใดอยากขึ้นอยากได้แตงโมก็มาซื้อรถครับ
อ่าแตงโมไปแล้วอ่าคนต่อไปมาเลย
โอเค เฮ้ย
เออ เออ
ขอเสียงในฟิล์มอีก
เอาอีกได้เลย
หมักสับปะรดนัดนะครับบ้านผมเอิ้นหมักนัด หมักนัดไทยเลยนะครับ สังเกตได้ง่ายๆตามันใหญ่ตาห่างหมักหมักนัดบ้านไรม่วงออกจากเลยไปทางผู้เรือน้อยเดียวกับพ่อ
สับปะรดขายไปแล้วอ่ะต่อไปใครมาเลย
ไปด้วยจ้า
เอา
คุณพ่อคะ นี่
โอ้ อันนี้ไม้คนไกลเหรอบ่แม่นคนนก
เออ
เอาไว้ปัดทีวีก็ได้ถ้ามีฝุ่นละอองก็เอาปัดได้ ก็ก็ปัดหน้าได้หน้า
เออ
ซื้อของแน่จ้า
จะได้ใส่หน้าจะได้เด้ง
ซื้อของแน่จ้า
เออ ไม่พ่นไกล
ใครวะ
อืม อืม
อันนี้มาได้ยังไงนี่ ใครเอิ้นมา
บ่ฮู้พระเจ้าพาขึ้นรถมา บ่ได้ยังมาจบข่าว
อ๋อ
พ่อพ่อพ่อนี่ใครอ่ะ
แป๊บ
อันนี้ลูกชายครับ
ว้าว
เอางี้ดีกว่าเชิญเชิญคุณพ่อเดี๋ยวมายืนยืนประกบคุณลูกหน่อยมามา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มามา นี่พาลูกชายมาเลยวันนี้คุณพ่อเป็นยังไงครับภูมิใจไหมคนลูกชายคนนี้
ครับครับ ก็ ภูมิใจลูกแล้วก็ภูมิใจตัวเอง
ครับ
ที่สามารถหาเงินให้ลูกเรียนจบ
อืม
แล้วลูกก็ ตั้งใจเรียนมาตลอดจนจบ
อืม อ้าวครูกาแฟเราวันนี้มาเซอร์ไพรส์คุณพ่อ
ครับ จริงๆไม่ได้แบบ เซอร์ไพรส์อะไรมากมายเพราะว่าอยู่ที่บ้านเราก็โทรหาคุยกันตลอดแต่ว่าด้วยความที่มาเรียนในกรุงเทพนานแล้วเนี่ยครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะ บอกคุณพ่อแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคือ คือพ่อผมยังไม่ได้เรียนหนังสือ ค้าขายแลกเหงื่อต่างน้ำแล้วก็หาเงินส่งเราเรียนจนจนจบถึงขนาดนี้ครับก็เลยสัญญากับตัวเองว่าอยากจะเป็นคุณครู
อืม
ครับเพราะว่าตอนเด็กๆเคยอิจฉาเพื่อนๆที่ พ่อแม่เขาเป็นคุณครูเวลาเรียนหนังสือหรือว่าถามการบ้านเงี้ยพ่อแม่เขาก็ตอบไม่ได้แต่พ่อแม่เราเป็นพ่อค้าแม่ค้า
อืม อืม
ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็นคุณครูเพื่อให้พ่อกับแม่เราอ่ะได้เป็นพ่อแม่ของคุณครูอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากฝากไปถึง ครอบครัวอื่นๆที่ ลูกลูกเป็นเพศทางเลือกอย่างเงี้ยนะครับคือผมคิดว่าพ่อกับแม่ผมเนี่ยมาถึงจุดจุดนี้แล้วเนี่ย พ่อกับแม่ก็คงรับได้นะครับในสิ่งที่แบบ คือทุกอย่างก็คือการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคือการดูแลครอบครัวผมจะเลือกเกิดไม่ได้อะแต่ผมบอกเลยว่าผมต้องเป็นคนคนดีแล้วก็ดูแลพ่อกับแม่ให้ได้ครับผมครับ
อืมคุณพ่อ
ครับ
ลูกเราเป็นเพศทางเลือกแบบนี้คุณพ่อเคยบอกอะไรกับเขาไหม
ก็ไม่เป็นไร
เออ
ขอให้ดี
เออ
ถ้าเป็นอะไร ที่ไม่ดีเป็นอะไรมันก็ไม่ดี
ครับ
คือลูกเราเป็นยังไงขอให้ลูกเราเป็นคนดีก็พอ
ครับ
ครับสุดท้ายก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ยังอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับอาอายุรายการนี้มาถ่ายเรื่องอายุ ทุกๆวันลมหายใจของผมจะบอกเสมอว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น พ่อกับแม่เราก็อายุก็ ลดลงเรื่อยๆดังนั้นขอให้รักคุณพ่อคุณแม่มากๆนะครับ นี่คือผู้ชายที่ผมรักที่สุดในชีวิตนะครับก็เลยอยากจะกราบ นะครับ ที่ให้ชีวิตลูกมาแล้วก็ทำให้ลูกมีอนาคตในวันนี้ครับนี่คือพระครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณพ่อครับขอบคุณนะครับครูกาแฟด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอให้ตายในกองไฟกอดกันตายในกองไฟให้หมอดไหมไม่มีชิ้นดี ขอให้เวรและกรรมตามไปคิดบัญชีอีกไม่นานจากนี้ไป เดินขึ้นไปสู่เมนเตรียมรับกรรมและเวรที่ทำเอาไว้